มาลอยกระทงกันนะคะ
งานมี3 วันเลยนะคะ มาอีกได้ พรุ่งนี้เป่าวีมา
มี3 วันเหรอลูก
ใช่
ลอยกระทงกันค่ะ ลอยกระทงกันนะคะ ก่อนจะลอยก็ต้องสวดนะโมสามจบก่อนนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะข้าพเจ้ากราบขอขมาพระแม่คงคา ขอพระแม่คงคาโปรดเมตตารับความทุกข์โศกเศร้าทั้งหลายทั้งปวง ไปจากข้าพเจ้าปล่อยลอยไปกับพระแม่คงคาอย่าได้หวนกลับมา ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญอยู่กับข้าพเจ้าตลอดไป ขอให้มีแต่ความสุขนะคะ สาธุสาธุสาธุค่ะ ลอยแล้วนะคะ ลอยกระทงน้อยในอ่างค่ะ
ฉันเคยบอกกับเธอ ว่าจะมีความหมายเพียงใด ที่คนที่ใจ ฉันเคยบอกกับเธอ จะมีและทุกเวลา จะมีแต่คำว่ารักเธอ
ที่ม. รามคำแหงค่ะ
ฉัน
ลอยกระทงไปฟังเพลงไปนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมมีออกร้านออกบูธของเด็กๆนักศึกษาค่ะทุกๆคน เชิญแวะมานะคะ น้องๆบอกว่ามีงาน3 วันค่ะ แล้วก็มีนักร้องมาทุกวันด้วยนะคะพรุ่งนี้มีนักร้องมา เมื่อกี้น้องก็บอกอยู่ใครมาจำไม่ได้แล้ว โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ